สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์ยันม่ารุ่น EF สามเก้าสาม ที ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด สามสิบเก้า แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซล สาม สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง ซีซี ขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี สอง เพลาค่ะ กับสินค้าใหม่ของเราพี่สีแดงแรงฤทธิ์รถแทรกเตอร์ยันม่ารุ่น EF สามเก้าสาม ที แรงจัดประหยัดคุ้มด้วยแทรกเตอร์ขนาด สามสิบเก้า แรงจากค่ายยันม่าคันนี้ จดทะเบียนปี หกสิบ นะคะ รถจดทะเบียนปี หกสิบ ค่ะ มาพร้อมชุดใบมีดดันดินหน้านะคะ ด้านหน้าติดตั้งชุดใบมีดดันดินหน้าจากยันม่านะ และด้านหลังคันนี้ค่ะ หนูจัดเป็นผานไถใหม่ให้หนึ่งพวงนะคะ ด้านหลังจัดเป็นผานไถใหม่ คุณลูกค้าเลือกได้เลยว่าต้องการผานบุกสี่ พวนห้า หรือพวนหก อุปกรณ์ด้านหลังเราจัดผานไถใหม่ให้หนึ่งพวงค่ะ กับสินค้าใหม่ของเรา รถสภาพสวยสมบูรณ์ยางงามทั้งสี่เส้นนะคะ ตัวนี้นะ ตัวยางสวยทั้งสี่เส้น จดทะเบียนปี หกสิบ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนนะคะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินนาและผานไถใหม่ ราคาเพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์นะคะ สินค้าใหม่ค่ะ แทรกเตอร์ยันม่าร์รุ่น EF สามเก้าสาม ที ตัวนี้เครื่องยนต์เป็น สาม สูบนะคะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์สวยเดิมไม่มีรอยแกะถอดนะคะ รถเช็คสภาพให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะสำหรับคันนี้จดทะเบียนปี หกสิบ นะคะ ชั่วโมงทำงานค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ หกร้อยหกสิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น รถสวยทำงานน้อย หกร้อย กว่าชั่วโมง ระบบเกียร์ค่ะ เกียร์หลัก แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลัง ปรับเปลี่ยนเกียร์นะคะ เดินหน้าถอยหลังอยู่ใต้พวงมาลัย ขับขี่คล่องตัว พวงมาลัย power ตัวเบาะนั่ง ตัวหลังคา สวยๆเลยนะคะ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยพร้อมใช้นะสำหรับคันนี้ค่ะ จดทะเบียนปี หกสิบ นะคะ ตัวนี้นะ ด้านหน้าติดตั้งชุดใบมีดดันดินหน้า แล้วก็หนูใส่ชุดท่อปลายไทเทให้ด้วยนะคะ เรียกว่าหล่อๆ พร้อมลุยกันเลยค่ะคันนี้ สภาพสวยๆ สมบูรณ์พร้อมใช้สำหรับยันม่าร์ สามสิบเก้า แรง ราคาไม่แพงนะคะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินหน้าแล้วก็ผานไถใหม่ คันนี้ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามได้เลยนะ หน้าร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี สี่ร้อย กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ